ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงวันนี้มา ถอนกล้านะคะ เสร็จแล้ว นะคะ FC ป้าผุดกล้าเต็มรถแล้ว นะคะขนกล้าขึ้นรถแล้ว โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย
เห็นได้นะเอาชนมอนมือติกินแน่เนาะ
นี่นะคะ FC มาแล้วเอา
ถ่ายเลยถ่าย
ต้นกล้าขึ้นมาแล้วจะได้เอาขึ้นรถนะคะ กลับไปดำพรุ่งนี้ไม่ได้ถอนกล้านะคะ วันพรุ่งนี้ มันได้เยอะแล้วเนาะพอแล้วล่ะ สวย ต้นกล้ามีแต่ต้นสวยๆนะคะ FC
คนลกกาก็สวยด้วย ถ่ายลงเฟซที่น้อยๆปีนั้นเราไปเที่ยวเขาเถอะ
โอ้
ฉีดวัคซีนมายังไม่ทันถึงพักผ่อนถึง3
เขียวเขียว
วันได้มาทำงาน หมายกันว่าเยอะมือละมือไหนละมาโพสเนี่ยนี่วันนี้รถสวย
นี่นะคะ วัน นี้เลิกงานแต่วันนะคะวัน
ดับไปเที่ยวเข้าปีนา กูไม่ได้บังคับไหนให้กันเบา
ต้นกล้าถอนมา ประมาณ700โอ้ได้เลยไปอีกเนาะคงจะพอแล้วล่ะถ้าไม่พอก็ พรุ่งนี้มาดำแล้วก็ค่อยมาเอาอีก
ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
พรุ่งนี้ไม่ได้ถอนวันนี้ถอนทั้งวัน เมื่อวานก็ถอนทั้งวัน อันนี้พอแล้วนะคะต้นกล้า
มัน
เต็มรถแล้วนะคะ
ลืมอารวาสหูเลยได้เฮ้ย
มีแต่อันสวยๆนะคะ FC นี่แหละเกษตรกรกว่าจะได้ข้าวมา ลงทุนเป็น300 400ตอนนี้เขาไม่เอาแล้วเด้อค่าแรง เขาอยากได้เยอะก็เลยมาลงแขกนะคะลงแขก
แห้งแล้วเฮ้ยบาดนี้คน ถามว่าโคนโคน
ดำนากัน โอ้ฝนตกแรงแล้วนะคะ เต็มรถต้นกล้า อ๋อ โอ้
โอ้ไม่ตกที่หน้ามัน
ฝนฝนฝน <laughs> ไม่ได้แล้วฝนตกค่ะ FC ฝนตกฝนตกนะคะเดี๋ยวโทรศัพท์ นะคะ ฝนตกแรงแล้วนะคะไม่ทันแล้วนะคะอยากได้แบบนี้แหละอยากได้แบบนี้แหละเนาะดำนานะคะถ้าฝนตกแบบนี้ก็คงจะดีนะคะ FC ฝนตกแบบนี้เราก็ช่วยกันช่วยกันนะคะ ต้นกล้าขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวก็จะไม่ทันการนะคะอย่างนี้แหละเนาะถึงว่านะคะชาวนานะคะ ฤดูทำนาก็เอาแบบนี้แหละถึงจะได้ไม่แดดไม่ร้อนนะคะเตรียมต้นกล้าขึ้นรถแล้ว
มันยอมยอมยอมโอ้ยมันจะน้ำเสียเลย
เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้แหละนะฝนตกนะคะ FC เดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียกฝน ชาวไร่ชาวนาช่วยกันช่วยกันนะคะ ต้นกล้าขึ้นรถนะคะไปดำที่นาติดกับบ้านนะคะติดกับบ้านนั่นแหละ
ตาเนี่ยมีที่โบกะมีเด้อ
กล้าเยอะขนาดนี้นะคะสวยงามด้วยนะคะอันนี้แหละเป็นข้าว เหนียวนะคะข้าวเหนียวถ้าดอกคำนะคะถ้าท่านใดอยากเนาะ จะได้ข้าวเหนียว
อันนี้เดี๋ยวกินใช่ไหมค่อยก็จะ
ข้าวเหนียวอ่อนๆนะคะถ้าดอกคำนะคะเอามาจากฝั่งลาวนะคะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ นี่จะได้ข้าวเยอะกว่าเนาะ ข้าวจะได้เยอะนะคะถ้าเอาถ้าดอกคำ ข้าวกลางนะคะไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะคะเป็นข้าวกลางนะคะ โอ้ฝนตกแล้วนะคะฝนตกแล้วนะคะไม่ได้แล้วฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้วไปไม่ไหวแล้วฝนตกนะคะต้องรีบนะคะ ไป เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกเนาะ ไปฝนตกแล้วนะเข้าร่มนะคะ ไม่ได้นะคะฝนตกโอ้ เปียกฝนเดี๋ยวก็จะออกไม่ได้นะคะ ระยะทางนะคะตอนนี้ต้นกล้า เราถอน ได้เยอะแล้วนะคะเอาไปไม่หมดนะคะวันนี้ต้องเอามากลับเอามาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ทั้งตัดหางทั้งอะไรก็เต็มรถแล้วนะคะเพราะว่าต้นกล้าประมาณ700นะคะ700มัดนะคะมัดใหญ่ๆนะคะเอาไปดำที่นาติดบ้านนะคะใกล้บ้านนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวก็จะไปแล้ว วันนี้นะคะ วันนี้คงไม่ได้ดำนะคะคงจะเป็นพรุ่งนี้นะคะจะได้ดำนา ต้นกล้าขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้ก็คงจะ พอแล้วนะคะถอนกล้าวันนี้พอแล้ว ได้เยอะแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันถอนต้นกล้านะคะ ระยะทางเรา คงจะได้ไม่ได้กรีดยางโอ้ถ้าตกเท่านี้ก็คงได้กรีดอยู่เพราะว่าไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ฝน ท้องไร่ท้องนา เหนื่อยแล้วเนาะ โอ้ย ฝนตกแล้วค่ะ FC ฝนตกแล้วนะคะ ไป เราก็นะคะเดินทางกลับแล้ว ฝนตกฝนตก
โอ้ยเจ็บท้องมือ
อาหารเย็น เผาหน่อไม้ซุปนะคะแบบนี้ เอาหน่อเดียวกินหมดบ้าน อาหารบ้านๆนะคะ FC สบายมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นการดังไฟนะคะ ก่อไฟเผาหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะ FC ไผ่กิมซุงเราก็จะเผาแบบนี้นะคะ ก่อไฟ ฝนตกค่ะ ฝนตกก็เลยเข้ามานะคะ เข้ามา
แม่อัน
ไปแล้วต้นกล้า ต้นกล้าก็เอาแล้วนะคะ เต็มรถ
รถตัดมาตอง
ลอยเพิ่นน่ะกันเอาละห่อเอาละเพื่อเอาป้าปู่บ่มันน่ะ
ฮะ เอาละแม่กันจะเอากระเบะไปหุ่นรถมือไหน
นี่นะคะ เอาไป เอาไปกิน เดี๋ยวไปกรีดยางก็เอาไปกินนะคะ นี่เป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะ FC
เดี๋ยวเขาก็เบะสิ
ไผ่กิมซุงนี่เราจะเอามาเผาแล้วก็ซุปนะคะ แบบนี้แหละเราตัดมา เอาใหญ่ๆนะคะ หน่อใหญ่ๆแบบนี้แหละ ฝนตกนะคะ ฝนตกก็เลยเข้ามา เผาหน่อไม้ก่อน วิธีเผาหน่อไม้นะคะไผ่กิมซุงนะคะ ก่อไฟแล้วก็เผาแล้วก็เอาไปแกะนะคะ แกะออกแล้วก็ล้างแล้วก็นะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนี่แหละมา ทำเป็นเส้นๆเนาะสร้อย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 ออกแล้วก็ตัดเอาที่อ่อนๆนะคะ ตัดเอาที่อ่อนๆแล้วก็เอามาต้มใส่น้ำใบยะนางนะคะ ใส่น้ำใบยะนางแล้วก็มาซุป หรือว่าจะคั่วนะคะก็ได้นะคะ แต่เขาชอบนะคะ ซุปหน่อไม้นะ ทำแบบนี้แหละอาหารเย็นนะคะ อาหารง่ายๆของชาวบ้านของเรา
ว่าถ้าเอาตู้เย็นไว้ก็มื้ออื่นก็ฟาดกินเลยแหละมีกินมื้อเองนี่ก็
ก็กินแบบนี้แหละนะคะ
เบาแล้ว
ไปฝนตกนะคะพี่ฝนตกก็เลยเข้ามา
ลูกโอทั้งหมดมีในป่ากระโดดดู
วันนี้ ได้แล้วนะคะ อาหารเย็นผัดเปลี่ยนกันไปนะคะ เมื่อคืนนี้ก็กิน เมื่อเช้านี้ก็กินผักตามรั้วนะคะ คือผักสวนครัวรั้วกินได้ อันนี้ตอนเย็นนี้เอาหน่อไม้ไปซุปนะคะ FC แซ่บเหมือนกันนะคะ ซุปหน่อไม้ ฝนกำลังตกอยู่นะคะ ยังออกไปไม่ได้
อย่างนี้แหละหนาวกันหนาว
ฝนตกปล่อยๆอาหารแถวๆนี่แหละ เราก็หากิน นี่นะคะ ต้นสารนะคะ FC ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ